กี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย โอ้ตายข้าวเมื่อวานก็ไม่ได้กิน เอ้ย ว่าขาดหาลูกไหน อะไรอีกมั้งวะ โถ่บ้าเอ้ยตังค์หมด ลืมอีก รถก็ไม่มีด้วยเนี่ย อ่ะงูอะไรวะ โอ้ย เฮ้ยงูงี้มันกินได้ด้วยเหรอ นี่ลาย ดูลายกันดิ อุ้ย เฮ้ยแถวทุ่งนาบ้านเราก็มีนี่ว่า เยอะด้วยไอ้งูแบบเนี้ย เอาวะเพื่อประทังชีวิตเว้ยรถก็ไม่มี เฮ้ย โอ้โหไม้ไม่ตัวอะไร เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงโอ้ยตัวเบลอเลยเว้ย เฮ้ยมันดุนี่ว่ะดาน เฮ้ย อยู่มาก่อนอยู่มาก่อน โอ้ย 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 โอ้ โอ้ อีกไว้เอ็ด โดนงูกัดเว้ย ช่วยกูด้วย
เป็นไรอ่ะ
งูกัด
อ้าวแล้วไปทำยังไงมันกัดอ่ะ
กูจับมันไง
เอาเฮ้ย
เอาไว้อาปากทีเร็วๆ
โอ้ยห้า แล้วมึงเอาไปทำอะไรงูจะไปทำอะไร
เอากินเลยต้มอ่ะ
โอ้โหมึงนี่มันตะกะแท้ว่ะ
เอาเน็ต
ข้าวบ้านกูก็มี
อาจจะไม่รู้ว่าเน็ตมัน
แล้วกูทำไง
แกะปากออกที
เฮ้ยกูไม่กล้า
เฮ้ยแกะดิหรือ
งูตัวเนี้ย ไม่มีเซรุ่มรักษานะ
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
จริงๆไอ้ไก่เดี๋ยวกูทำบาดแผลก่อนเอาออกมึงเอาเลื่อนไปนู้นเลื่อนงูไปนู้น
เดี๋ยวดึงก่อน
เลื่อนไปเอาออกไปนู้น ออกไปดูแผลก่อนดิโอ้โห
คิดเข้าบอกว่า
โอ้โห
โอ้ย
ดูดิเนี่ย
โอ้ย
ตายห่าเอาโม่ออกไปจี้จะเอามาทำไมละโม่
โบเลย
โอ้นี่จะเอาไปทำอะไรนะ
ต้มมา
ตายห่าต้องทำแผลก่อนแหละไก่เดี๋ยวรอแป๊บทำแผลก่อนแป๊บนึงรอแป๊บนะโอ้ยตะกะ
เอา ก็ในคลิปมันกินได้นี่ว่า
เฮ้ยข้าวบ้านกูเยอะแยะไม่มากิน
มันมองใน
โอ้โห
นู้นมันน่ากินมันใส่หม้อต้ม
ในการน้ำได้ปะเนี่ย
กันโอ้โหกันน้ำได้
การน้ำออก
กันน้ำเข้า
ตายแล้วแสบไหม
แซ่บดิเชี่ย
โดนกี่เขี้ยววะเนี่ย
ฮะ
หูนี่เป็นเขี้ยวนะเนี่ย ถ้างูพิษอ่ะมันจะมีเขี้ยว
แล้วนี่ขี้เคี้ยวเนี่ย
เนี่ยโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่โดนเขี้ยวเดียวเขี้ยวลึกด้วยเนี่ยดูดิเวอร์เลยไหม
ใส่เคี้ยวมันหักเคี้ยวไงดิ
เฮ้ยนี่ต้องปฐมพยาบาลก่อน
เหรอ
เราฝึกมาแล้ว
ตายไหม
ก็มันไม่มีเซรุ่มอ่ะ
อ้าว
อ้าวก็แล้วไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวทำปฐมพยาบาลกันแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
เฮ้ยนี่เขี้ยวเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เขี้ยวเดียวนี่อีกสองเขี้ยวเลยนะโหกัดเฉียดผ่านเส้นเอ็นเป็นนิดเดียวแหละเส้นยาแดงผ่าแปดเลยเนี่ย
มา ปฐมพยาบาลก่อน
เส้นยาแดง
มันต้อง
ผ่านเอ็นเลยเนี่ย
ทำแบบนี้
โหกัดผ้าไม่ปล่อยด้วยนะสันดาน เอ้ย
ไม่ต้องไอ้นี่นะไม่ต้องขยับตัวมากเดี๋ยวพิษมันแล่น
เหรอ โอ้ทีนี้ช่วยแก้พิษได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่ได้แก้พิษเขาแค่ประคองไม่ให้แขนแกมันขยับเขยื้อนไปไหน
อ๋อ
ทำแบบนี้ไว้ไปแกไปหาอาจารย์นิกแล้วถามเขาดูว่างูตัวนี้เป็นไง
เอามีรถพาไปดิ
ฮะ
พาไปก่อนเดี๋ยวเป็นลมทาง
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นลมหรอกไปได้ไปคนเดียวได้
หน้า ฮะหน้ากูเริ่มทิศแล้ว
ซีดจริงด้วยเนี่ย
เออ
เหลืองหมดเลยเนี่ย ไปลุกขึ้นไปหาอาจารย์นิก
ไปดิ
ไป ไปที่ อาจารย์นิก อาจารย์นิกดูไอ้นี่หน่อยดิ
อันนั้นไก่ไปเอางูอะไรมาเนี่ย
เขาจะเอามากินดูดิ
โอ
โลจริงๆเลย
้ตายไม่มีอะไรกินเหรอครับ
ตะกะอีกแล้วไม่มี
ตะกะตลอดอ่ะ
โอ้โหเนี่ย
โอ้ตัวเบลอเลยนี่
แต่ผมสงสัยว่างูตัวนี้ไม่มีเซรุ่ม
บ้าไปแล้ว
ตัวนี้ขอดูชัดๆเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
โดนกัดด้วย
ขยับไปขยับไปขยับนิดนึง
มันยังไม่ปล่อยไงดึงออก
อ่ะฮะ
โดนกัดด้วยดูแผลโดนกัดด้วยเวอร์เลย
เดี๋ยวมีแผลด้วยขยับเข้ามา
มีแผลด้วย
ขยับเข้าไปขยับเข้าไป
ไม่ปล่อยเหรอ
ไม่ปล่อยด้วยเนี่ยดึงออกเลยดูแผลเลย
เดี๋ยวนะ ไม่ปล่อยจริงไม่ปล่อยจริง ต้องค่อยๆค่อยๆ
มันไม่ปล่อยด้วย
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปเอาจะไปต้มไง
จะเอาไปต้ม
หิว
คิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ก็ดูในเฟซมันต้มโอ้โหใส่เครื่องใส่อะไร
อ๋อนี่ไปจำในเฟซมา
โอ้โหมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะไก่ไม่ใช่แล้ว
ช่วยจับคางยืดออกหน่อย
ทำไง
ขานไกลล่าง
โหน่ากลัว
จะเอามากินว่างั้นเถอะ
ไปต้มกิน
หิวข้าว
หิวข้าว
ให้ทุกแก่ท่าน
ทุกนั้นถึงตัว
ไม่ออกด้วยดิ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวมัน
แม่งกัดล็อกเลย
กัดไม่ถึงฟันข้างหลัง
ทำไมอาจารย์อีทไม่เลี้ยงข้าว
ข้าวก็มีมาขอกินก็ให้กินเนี่ย
แล้วทำไมไม่มากิน
อ๋อมันกัดเข้าไปข้างในเลยเนี่ย กลืนเข้าไปเลยช่าง
ฮะ
จริงเลย
ฮะแล้วทำไมไม่
โอ้นี่มันกลืนเข้าไปเลยเหรอโอ้โห
เดี๋ยวมันเป็นฟัน
โหนี่ถ้าเกิดมันอมแขนแกอยู่ไม่อมแขนแกไปหมดเลย
โอ้โห สงสัย
อ่ะโอเคเรียบร้อย
โหน่ากลัวว่ะ
หมดเลย
โอเค
เที่ยวเนี่ย
มันใช่ไหมเนี่ย
จานเขาเรียกงูอะไรอ่ะ
งูตัวนี้ เขาว่าไม่มีเซรุ่มใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีจริงๆ
เพราะ
อ้าว
เพราะว่ามันไม่มีพิษ
อ้าว
อ๋อ
ไม่มีพิษแล้วมันจะมีเซรุ่มได้ยังไงเรา ตัวนี้ก็คืองูลายสอสวน
อืม
งูลายสอสวนเนี่ยจะเป็นงูที่ไม่มีพิษแล้วก็ชอบกินพวก กบเขียด กินปลาขนาดเล็กเป็นงูที่อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ
อ๋อ เพราะผมไม่เคยเห็นลักษณะนี้แต่ผมไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ไง
ใช่ตัวนี้ใหญ่มากครับใหญ่มากคือ
เราก็นึกว่างูตัวนี้มันแบบมีพิษแบบรุนแรงแล้วดูมันกัดนี่เนี่ย
โอ้ย
พฤติกรรมการกัดของเขาเนี่ยเขาจะกัดแล้วแบบว่าเขาจะขย้ำ ขย้ำแล้วจะดึงบางครั้งเนี่ยพอฟันคมเนี่ยมันก็จะมีบาดแผลแบบนี้ คือเขาไม่มีพิษไม่มีภัยการกัดเนี่ยคือป้องกันตัวคือช่างไปจับเขาใช่ไหมล่ะ
จับ
คือถ้าไม่จับแบบพวกนี้เขาจะหนีปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลย
อ๋อ
แต่ถ้าไปจับ
เนี่ยตะกะไง
อ้าว
เอาหันมามองหน้า
ก็เห็นดูคนอื่นเขาจับไม่เห็นมันกัดนี่
เอา
ใช่
นั่นมันคนอื่น
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงูลายสอลายสอสวนก็คือลายสอใหญ่เนี่ยจะอยู่ตามป่า
อ่ะ โห มีกี่เขี้ยวเนี่ย
ลำธารนี่เวลาให้ความรู้เนี่ยฟัง
ฟังเนี่ยฟังเขาสิโอ้โห
นี่ฟังก่อนฟังก่อน
งูลายสอมันจะมีอยู่สองชนิดที่เจอบ่อยๆ
อ่า
ก็คืองูลายสอบ้านหรือว่างูลายสอสวนบ้างก็เรียกว่างูดางแห บ้างก็ว่าเรียกว่างูเห่าน้ำ ถามว่าที่เรียกว่าดางแหเนี่ยเนื่องจากว่ามันชอบไปติดแหชาวบ้าน
อืม อ๋อ
ครับเวลาเขาดักปลา เห่าน้ำก็เพราะว่าดูรูปร่างหน้าตามันสิ ดุไหม
น่ากลัว
อืมน่ากลัว
แล้วก็ดุอย่างเดียวไม่พอนะมันยังแบบว่าพฤติกรรมก้าวร้าวมากๆเขาก็คิดว่าเป็นงูเห่าที่อยู่ในน้ำนะครับจริงๆเป็นงูที่ไม่มีพิษไม่มีอันตรายรอดตายแล้วนะมันไม่มีเซรุ่มจริงๆเพราะว่าไม่มีพิษ
เราตายแล้ว ดูหน้าหายซีดยัง
อ๋อ
นะ
ยังหรอก
เมื่อกี้เดินมาหน้าเราซีดเหลืองไปหมด
ยังหรอกยังหรอกยังมีบัตรทะยักอีกตัว
อืม
อ่ามีแบบพยักด้วย
อ้าว
อย่างนี้สิ
ใช่เห็นว่าหิ้วประคองแขนมา
ตาย ประคองแขนมาครับ
คือจริงๆก็คือถูกต้องเวลาเราไม่มีอุปกรณ์ที่พร้อมในการปฐมพยาบาลเวลาถูกงูพิษกัดคือปกติเนี่ยเวลาเราถูกงูพิษกัดเนี่ยถ้าเรามีผ้า elastic bandage ก็คือผ้าพันเคล็ดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาพันได้แล้วก็เอาไม้ดาม
รู้จักเปล่า
ฮะ
รู้จักเปล่าอีอะไร
อะไรอะไรเป็นเด็ดอะไร
อีอะไร
อ่ะอีรักสิบัณฑิต
เออ
เอออีอะไร
จำได้
ขออีกรอบ
เออ ขอรอบไหม
อีกรอบ
อีรักสิบัณฑิต
เออ
เด็กไป
elastic bandage ก็คือจะเป็นผ้าพันเคล็ดก็คือว่าเราจะพันเพื่อไม่ให้ อวัยวะส่วนที่ถูกกัดเนี่ยมันเคลื่อนไหว เพราะว่า
อ๋อ
เวลาพิษเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ย คือปัจจัยที่สำคัญคือการเคลื่อนไหวของเรายิ่งร่างกายสูบฉีดเลือดเร็วนะครับพิษก็จะกระจายเข้าสู่อวัยวะส่วนต่างๆได้เร็วนะมันไม่ได้แล่นเข้าสู่หัวใจอย่างที่เราเข้าใจกัน
อืมอืม
นะครับ คืองูลายสอสวนเนี่ย เพิ่งจะเป็นข่าว นะเป็นข่าวก็คือว่ามีนักศึกษา นะฮะที่เขาอยู่ที่มาเลเซียนะก็จะเป็น roommate กันจะมีนักศึกษามาเลเซียแล้วก็เวียดนามก็คือว่าเขาใกล้จะสิ้นเดือนไม่มีเงินกินข้าวนะครับเขาก็เลยมาต้มแทนมาม่านะฮะตรงนี้ก็มีคนถามเหมือนกัน
อ๋อ
งูที่ต้มเนี่ยเป็นงูอะไรอันตรายไหมมีพิษไหมติดพรบไหมก็ต้องบอกว่างูชนิดนี้เนี่ยไม่มีพิษไม่มีอันตราย นะครับแล้วก็ ไม่ติดพรบ
กินได้ใช่ไหม
จะกินก็กินได้แต่จริงๆมันก็ถ้าเกิดเราเลือกได้เราก็อย่าไปกินมันเลย
ไม่ควร กินข้าวดีกว่า
ก็มันไม่มีข้าวอะดิ
ไม่มีข้าวกินก็ขอพี่อีทกินก็ได้
เอ้
เหรอ
โอ้โหข้าวมีเป็นกระสอบกระสอบ
โอ้โห
แล้วนี่ไป
แล้วก็ไม่บอกโทรศัพท์โทรไม่ได้
แล้วเป็นไงครับไปจับงูมาเป็นไง
โอ้ เออแล้วมันเดือดร้อนไง
แล้วเนี่ยนาไก่ถ้าสมมติมันเป็นงูมีพิษกัดขึ้นมาทำยังไง
ก็ต้อง
มาไม่ถึงมาไม่ถึง
อ่ามาไม่ถึงหรอก
ฮะ
มาไม่ถึงหรอก
แล้วก็ตอนมานี่ยังไงเดินมาแล้ววิ่งมา
วิ่งมา
โอ้โหเนี่ยตัวร้ายเลย
ทีหลังอย่าวิ่ง
เพราะ
เพราะว่าการวิ่งเนี่ยมันทำให้ร่างกายสูบฉีดเลือด อย่างรวดเร็วมันทำให้พิษแพร่กระจายเร็วค่อยๆเดินมาหรือถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ใกล้ๆเนี่ยให้เขาพามา
แล้วเดินมามันก็ช้าดิ
ก็ไม่เป็นไร ช้าเนี่ยมันยังพิษยังค่อยๆกระจายแต่ถ้าเกิดว่ารีบเดินมาเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติวิ่งมาเนี่ย
อ๋อ วิ่งมา
เลือดมันสูบฉีดอ่ะ
ใช่เลือดมาสูบฉีดพิษจะแพร่กระจายเร็ว อย่าทำอย่างนั้นแล้วก็อย่าไปกินมัน
อ๋อ อืม
เห็นไหมตัวนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วมันจะใหญ่กว่านี้อีกไหมหรือว่านี่เต็มวัยแล้ว
คือ ก็คือนี่น่าจะเต็มที่แล้วเพราะปกตินี่ก็
ไม่เคยเจอขนาดนี้ไม่เคยเห็นขนาดนี้
ครับปกติจะไม่ขนาดนี้นี่แสดงว่าสมบูรณ์มากนะลองดู
ใหญ่ ความยาวด้วยใหญ่ด้วย
ความยาวเนี่ยนะ
นี่ยาวเป็นเมตรไหม
โอ้เกิน
ได้ เป็นเมตรเมตรกว่า ยาวเมตรกว่า
เดี๋ยวว่างๆก็ลองวัดไว้นะเผื่อเป็นสถิติ
เดี๋ยวให้ช่างไก่เก็บไว้วัด
เก็บข้อมูลเอาไว้ อันนี้มันยาวมากเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้ย
น่าเมตรกว่า
เมตรกว่าๆโอเคครับอ่ะช่างไก่
เด็กกว่า
ก็เอาไปวัดซะแล้วก็เอาไปปล่อยที่เดิมไม่ต้องไปกินเดี๋ยว
อ่า
อ้าว
กินข้าวบ้านพี่อีท
อ๋อเหรอ
เออ เดี๋ยวหุงข้าวเผื่อ
อ้า
เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก <laughs> ร้อง
อ้าปากค้างเลยมึงกัดได้โอ้ชอบใจใหญ่เลย
จับดีๆจับดีๆทำผมจับดี
ครับก็จะเป็นงูในข่าวนะฮะที่เรา เห็นกันมานะครับก็คือก็มีนักศึกษาไปต้มกินกันนะฮะก็
เบี้ยวไปแล้ว
ให้ความรู้กันไปนะก็มีคนทักมาขอความรู้พอสมควรนะครับก็ให้ความรู้กันณที่นี้เลยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ลองสักทีไหม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนซับตะไคร้
กดละครั้งได้ไหม
อย่ากดไลค์ก็พอครับ